กล่าวให้เข้าใจโดยง่าย พระบรมสารีริกธาตุคือพระบรมอัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว โดยแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วน และถูกอัญเชิญไปก่อเป็นพระสถูปยังดินแดนต่างๆ อาทิเมืองราชคฤห์ เมืองเวสาลี เมืองกบิลพัส เมืองกุสินารา เมืองอันกัปปะ เมืองรามคาม เมืองเวททีปะ และเมืองปาวา ส่วนพระอรหันตธาตุหรืออีกในหนึ่งคือ พระธาตุเป็นส่วนต่างๆของร่างกายของคนที่บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ที่เหลือจากการถูกเผา และเหตุที่เรียกว่า พระอรหันตธาตุ เนื่องจากเป็นธาตุ หรือกระดูกของเหล่าพระสาวกหรือสาวิกาของพระพุทธเจ้าที่กลายเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเอง ตามความเชื่อโบราณ เผ่าชนทั้งหลายในอดีตถือว่ากระดูกคนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพุทธศาสนาเองก็นิยมเก็บกระดูกของพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ใดก็ตาม นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรมาจนถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ถือเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ปรินิพพานไปแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นวิธีหนึ่งในการเผยแผ่ศาสนาให้แพร่หลายออกไปจึงทำให้พระบรมสารีริกธาตุ รวมทั้งพระอรหันตธาตุถูกอัญเชิญไปยังดินแดนต่างๆนับแต่หลังพุทธปรินิพพานเป็นต้นมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสภวันตุเม พุทธังธัมมังสังฆังเอวังธาตุโย จตาริสสมาทันตา เกสาโลมานะขาขีจะอาหังวันทามิธาตุโย ข้าขอบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่มาประดิษฐานอยู่ณที่นี้และในสากลจักรวาล ด้วยอานุภาพแห่งการบูชานี้ขอสิ่งดีงาม จงมีเกิดแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลนานทุกเมื่อเทอญ